ชื่อจี้
ห้องอาหารมืดมน รอบนี้ฉันต้องรอด
จริงเล่นวาโลกับพี่ไหม
ภารกิจของวันนี้ก็คือเราจะต้องรอดคนเดียว
คนเดียว
อยู่กลางแบบ
พี่จริงอยู่ไหนอ่ะจริงไม่อยู่ ใครกับพริบไฟเนี่ย
ใครไปเดินดุ่มๆตรงสะพานน่ะ ไม่มีรูน
คุณกระพริบไฟทำไมทำไมคนเก็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสัตว์ด้วยตกใจ
อะไรอะไรอะไรลุงลุงลุงเป็นไรครับลุง
อื มหน้ากากขาวมาเลยนะเพื่อน
พี่เอกโซโฮ
ไมเคิลนะ
ดูด
หน้ากากขาวมาเลยนะไอสัตว์ตกใจหมด
ดูดจวบบวบศพ บวบนะ
เจอ
เลย
ลุงลุงลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
ตาเอกเหรอ
เขาชิกิชิกิหัวบวบบวบบวบ
บ้านสองชั้นน่ะ
เขาชิกิชิกิหัวบวบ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 
อยากดูดก็ดูดเลยเอออยากดูดดูดดูดไป
บวบบวบคุณคือขาแมงมุม
อย่าไปวิ่ง วิ่งเสลอให้เขาดูดจนเต็มล่ะ
นู่นไงวิ่งเสลยเขาดูจนเต็มแล้วน่ะชั้นสองแล้ว
เดี๋ยวเอาโนวันมาให้เพื่อนนะจะไม้ดิดไข่นะ
โดนบวบแล้ว
เอาหลุดไปแล้วนะ ไหนไม่รู้แล้วนะ
แล้วตอนนี้เดินโคตรไว
ลุงตอนอยู่ไหน ตอนนี้อยู่ไหนสุดอะ
มันน่าไปแถวบ้านเล็กอ่ะ
เดียน
ฉันปั่นอยู่
ไปบ้านเล็กแล้วระวัง ถ้าจะไปตรง
แล้วเห็นแล้วละผมผมปั่นอยู่สะพานนะผมปั่นอยู่สะพานนะ
ตรงท่าเรือระวังนะ
แล้วเดี๋ยวพี่ไปหาปุ๊ก
โอเค
ไม่เป็นไรมันมาสะพานละ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปสะพานเรา
ผีไปสะพานเหรอ
ได้สะพานไทยลาวอ่ะเธอมันจะข้ามไปฝั่งนู้น
มันดูดหนูอยู่
บ้านใหญ่
อีฟุกแกไปยืนให้เขาดูดทำไมเนี่ย มาให้ฉันดูดนี่
ใช่ อุ้ย
อุ้ย
ชิกิชิกิหัวบวบวบ
อุ้ย อุ้ย
บวบบวบ
อุ้ย
<laughs>
บวบบวบบวบเพลงนี้สิบแปดบวก
ติดกฎหมายนะพี่
ลุงเธอปั่นหรือยังเนี่ย เธอต้องช่วยฉันปั่นด้วยนะ
ระวังติดคุกนะ
วันจันทร์ฉันก็ทำงาน
ใหญ่นะ เราปั่นอยู่บ้านใหญ่อ่ะ
โอเคค่ะ
มีคนเจ็บตัวมีคนเจ็บตัววันอังคารก็ทำงาน พฤหัส
อ่
กูก็
ไม่หิวเหรอ
า
ทำงาน
เปลืองกระเป๋า
จะใช้ดิ
อุ้ย มันมีนี่ด้วยอ่ะ
แป๊บนึง
perk ของไอเนี่ยเนอ่ะ
มีมีมีการมีการหน้าต่าง
มี perk ของเนด้วยนะ
ทั้งหมด
ที่ล้มแล้วจะโดนล็อกมือไม่ให้ทำอะไรอ่ะ
อืม ผมโดนดูดแล้วพี่
ไม่เป็นไรอ่ะเมื่อกี้
เธอว่าเสร็จทันไหม ฟุกไปทางไหนฟุก
อยู่บ้านเล็กครับยังอยู่
โอเค
ไล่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 ใครอะไล่ลุงเหรอ
ให้พี่เดี่ยว
ลุงบ้าบออะไร
ใช่ป่ะไล่พี่เดียว
นี่มันคือไท
เดียว
อ่าสักสาม
ทัน ดู ดู
พี่พี่เดียวโดนไล่อยู่พี่เดียวโดนไล่อยู่พี่เดียวโดนไล่อยู่
จับแทงหรือเปล่า จับแทงหรือเปล่า
กูต้องหาตู้กูเจอตู้กูเจอตู้กูเจอตู้ กูเจอตู้
เฮ้
ไม่ได้แดกกูกูเจอตู้
ย เกือบไปแล้วนะ
กูเจอตู้ ไม่ได้แดกกูละ ปั่นตู้ใหญ่เลยวะปั่นตู้ใหญ่เลยว่ะมันรู้ทันอ่ะ เข้าตู้ก่อนก็ดีนะทีม
ฟุกอย่าวิ่งมาหาฉัน
การเข้าตู้มันทำให้เราอุ่นใจ
อีฟุกนะสูเอาผีมานะสู
ดีนะถ้ามันไม่เจอตู้นะ
ดีนะเจอตู้
ว้ายฆาตกร
ระวังนะระวังนะถ้าไม่เจอตู้อ่ะ
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กลับไป
ปล่อย
ฟุกฟุกทำอะไรอ่ะ
โอเค
ทำใจอยู่หิวหน่อย
มาทำจงทำใจอะไรคะงง
เดี๋ยวไปหาเดี่ยวนะเดี๋ยวไม่เห็นเรา
จะฮิวทำไมเขามีขั้นสาม
เก็บไว้ก่อนเถอะ <laughs>
แล้วสะพานได้เครื่องไหมน่ะ
ไม่ได้ ปั่นได้ปั่นได้นิดเดียวมันก็เทือกไปแล้ว
อันอยู่บ้านเล็กนะ
นี่แน่
ทองทองเดียวทอง
ส่งบ้าบอเลยฉีกแล้วอยู่แล้ว
มันมาแล้วมีคนลากใส่
เออพี่เดี๋ยวลากใส่
กำแมปกำแมปกำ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 
เดี๋ยวลากใส่
กับปอยกับปอย กับปอยกับ
อืม
<laughs> ฉันว่าจะดูเขาอยู่
อืม
กับปอยกับปอ
<laughs>
ย กับปอยกับปอย กับปอยกับปอย
เออที่แบบเจ้าทำ
โอเคครับตอนนี้
มีมี killer กลัวไม้หนึ่งต้น
เอา
ส่งไปได้นะส่งไปได้นะ
คานไปไม้คานไปไม้คานมาไม้
หน้าทางนู้นเลย ถูกต้องถูกต้องหน้าทางนั้นเลย
วาบ
เอ้ย
ไม่เสียแรงที่งกไม้
เฮ้ยพิกกี้ เมื่อกี้
ไปปั่นดีกว่า
สะพานนะผมว่า
เดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยว
เอ้า
มันมีกันหน้าต่าง
โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้ว
เออมีมีทืบมีทืบมีทืบเร็วนะระวังด้วย
เอ้ยไปปัดบนแพได้นะ
รู้ว่ามีข้ามเพื่อน
ฟุกพี่ปั่นไวไหม
ไล่ขาแมงมุมว่ะ
ไวมากเลยครับ
<laughs> ทำไมเธอเธอพูดเสียงเหนื่อย
เฮ้ยเธอปั่นอยู่บ้านใหญ่เหรอ
ฮะ
ๆไม่เขาปั่นเสร็จตั้งนานแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้จับแทง
เรียบร้อย
ร้อย
จริงๆด้วย
อ่าเฮ้ย
โอ้โห
ฉันบอกแล้ว
โอ้โดน
ฉันบอกแล
โอ้ยลุงจีด
้ว
ฟุกเข้าตู้คนละอันฟุกเร็ว
ผู้โชคดี
ฉันบอกนายแล้วฉันบอกนายแล้วฉันบอกนายแล้วไง
เข้าไปก่อนฟุกเข้าไปก่อน
ฉันบอกนายแล้ว
ว่าแล้วทำไมมันเดินตุกตุกตุกอยู่
ตุบตุบตุบ
เรามาดูว่าเขาจะเลือกใครนะ
โดนทุกทีเลยว่ะ
ให้ให้หมดก่อนแล้วค่อยออกไปอย่าเพิ่ง
เขาเลือกพี่
ใช่ใช่ใช่
เขาเลือกพี่เดียวแหละ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวให้เขาเจอพี่เดี่ยวก่อนก็ได้เราค่อยออกไป
โอเคครับรับทราบ
อุ้ย
โดนอยู่คนเดียวอ่ะ
จะฟังผู้ใหญ่
<laughs>
กดโดดตู้แล้วมันโดดไม่ทันอ่ะโอ้น่าเสียดายว่ะ
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมฟุกเห็นไหมเขาอยู่ตรงนั้น
ไหน
นั่นไง เดินอยู่น่ะ
นั่นไหนอะ ตาเธอไปครับทราบ
เกมมันบั๊กอ่ะเออโดดตู้ไปแล้วอ่ะมันไม่เข้าตู้อ่ะเออ
เฮ้ยคุณโดนจับแทงคุณอย่าคุณคุณอย่าพูดมากคุณเงียบไป คุณเงียบเลยคุณเงียบเลย
ไม่ ไม่มีสิทธิ์พูด
เออ
ผมบอกคุณแล้วผมบอกคุณแล้วผมพูดแล้วว่าตัวนี้จับแทง
ผมรู้แล้วถ้าเจอไมเคิลน่ะต้องต้องโดดตู้
ถ้าไม่จับแทงอ่ะ
ลงมาสิ
ถ้าไม่ถ้าไม่จับแทงเนี่ยโหน้อยมาก
อุ๊ยอุ๊ย
มันหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
คนจีนนะคนจีนนะ
จะกระซิบทำไมอ่ะ กลัวใครได้ยิน ถ้าไม่จับแทงให้ไอ้นี่เลยให้เตะเลย เครื่องอยู่แมทเทพเครื่องหนึ่ง
เขาอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
เขาอยู่ข้างแมทเทพแล้วก็วิ่งอยู่ระหว่างหน้าบ้าน
ไม่ ว้ายฟุกมาแล้ว
เห็นมันไม่ยุติธรรมนะเกมอ่ะ
หนูสินโยนว่ะ
เขาไปหาพี่นะพี่นิกกี้
ก็ก็คิดดูเด็กก็อยู่ใกล้ตู้แล้วอ่ะกด spacebar แล้วด้วยอ่ะ
ดอกทองเอ้ย ฟุก ใครมานอนตายตรงนี้วะ
<laughs>
น่าสงสาร
อุ้ยดูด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  ดู
น่าจะตัวแดงหมดแล้วนะน่าจะดูดยากแล้วอะ
ไปซ้ำเครื่องต่อ
เขาถอยกลับไปที่เดิมนะพี่นิกกี้เมื่อกี้
แล้วเราทำไงดีวะเธอ
อุ้ยเรียกเธอเลยเหรอ
อืม
เกมมันไม่ยุติธรรมอ่ะโดดตู้ไปแล้วอ่ะ
แล้วพี่เดี๋ยวเราเจอหนูอยู่ได้แล้วหรอ
มันโจ๊กอยู่
โอเคจุ๊บอยู่ไปปั่น
ไป หลุดแล้วบอกนะครับพี่ชาย
ไม่หลุดหรอก
ยื้อไว้ แน่นๆครับ
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ ไปแล้วทิ้งละ
มาแล้วมาแล้วพี่นิกกี้มาแล้ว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 
มาแล้วฟุกฟุกฟุกมาแล้วมาแล้ว
หน้าขาวเดินมาเลย
ลองพื้นผิดเบอร์
บุกลองพื้นอีกเหรอ
อุ้ยฟุกเขาข้ามไปฟุก ไอ้เหี้ยกูตายแน่ตู้อยู่ไหนวะ
โอ้ยมีสมุนไพรด้วย
พี่นิกกี้ข้างบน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 
ตู้อยู่ไหน
โอ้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 โดน
เรียบร้
หนูเข้าตู้ค่ะ
โอ้ ย
อย ไม่มีใครบื้อเลยเหรอรู้นักศิลป์เนี่ย
เขาเขาเดินหาตู้กันหมดอะเนาะ
มีนักศิลป์อะไรวิ่งแจ้นอยู่ตัวเดียว
ฟุกอย่าเพิ่งมาฟุกเออฟุกฟุกฟุกมาฟุกมาฟุกมาเขาไปหาพี่เดี่ยวแล้วเจอแล้ว ฟุกเร็ว
แน่จริงก็มาแน่จริงก็มาแน่จริงก็มา แน่จริงก็มา <laughs> แน่จริงก็มาแน่จริงก็มา
กลับไหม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 
แน่จริงก็มา
อ๋อ
กลับเดี๋ยวบอก ไปแล้ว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 ไปเครื่องแล้วไปเครื่องแล้วไปเครื่องแล้วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเพราะว่าขั้นสามมันเดินเร็วมากเนี่ยมาช่วยคนหนึ่งได้ โอเค
หนูไปช่วย
มันกระทืบเครื่องอยู่พี่
เออปล่อยแม่งกระทืบไป
กลับมาไหมฟุก
อยู่กับผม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 ช่วยอะไรช่วยอะไรอยู่กับผมไล่ผมอยู่
ได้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 
ว่าเอะเอะเอะว่าเอะเอะว้า
นิกกี้เธอเป็นเนียนตามเครื่องเดิมเลยฉันปั่นตรงนี้รอไว้อยู่
เครื่องนั้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่หนูปั่นกับพี่ได้
เครื่องพี่น่าจะมอดแล้วมั้ง
เครื่องมันมีแค่นี้เหรอ
ไม่
ใช่เหลือฝั่งนี้แล้ว
มันกลับไปนะพี่มันไม่เอาละ กลับไปเครื่อง
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดียวไม่เห็นเราหรอก ยังไม่มาเลย
ข้างหลังเธอมันดูดมันดูดมันดูดไม่ได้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 
มันกลับไป
เอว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  อีเหี้ยติดอะไรวะ
ไปแล้ว
ไปละ
มีคนเอลเอลอ่ะกูไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ
เอวเอวเอว
ไม่อยู่แล้วเอลเอลอ่ะเมื่อกี้เอลเอลอ่ะย่อย่อใส่รัวๆเลยอ่ะ
เอวเอว
ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อบางกอก
ไปไหนแล้วเขาหายไปแล้ว
พี่นิกกี้ฟันต่อไหม
ได้ได้มัน
โอ้ย อีเหี้ย
มันจะมีเศษอีกเครื่องนึงอะไม่รู้อยู่ไหนวิ่งหาอยู่
ผมฟันต่อนะ
เออปั่นเลยปั่นเลย
ตามใครตามใครอยู่ไหม
ตามยังอยู่ยังอยู่แมทฝั่งนี้อยู่กับฉันอยู่
อ๋อ เครื่องบนแพไง
อยู่กับฉัน
อ๋อเครื่องบน
กลับแล้วบอกนะผมปั่นเครื่องเดิมอยู่
แล้วเครื่องขอบแมปอยู่ไหนวะ
มันมีอันนึงอยู่
เครื่องแพ
โอ้โหมาแล้วไม่บอกด้วย
ตรงท่าเรือ
ท่าเรือไปแล้ว
ตรงบ้านเล็กอ่ะ
นี่ไง เครื่องขอบแมป
ว้า
เครื่องขอบแมปก็อยู่ตรงที่พี่เดี่ยวไงสองเครื่องเลย
อ๋อ
บลอบเลบลาจาก
เก็ตละ
like that ว่าเอะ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 
เธอปั่นใช่ไหมเดี๋ยวฉันไปแอบซ้ำเครื่องนั้นเรื่อย
โอเคเดี๋ยวหนูไปปั่นขอบแมปนะ อย่าไปดูดให้มันเต็มนะ
ๆรู้นะ อุ้ยมีคนตายห่าตรงนี้เลย
เครื่องนี้ขอบมาก
ตา ตาแบบถเลือด
ขยี้จังเลยอะทำไมพวก
ตามเจอ
ตาแบบถเลือดถลนเลยอ่ะ
พวกพี่ขยี้อะ
ๆ เออ
ขยี้เขา
ฉันฉันว่าบาร์บีคิวอ่ะ
บาร์บีคิวพลาซ่า
ใช่ถ้ามันเดินไปหาเธอแปลว่าชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ เครื่องมันเรียงกันสามเครื่องเลย
มาไกลเหรอ
มาแล้วมาแล้วพี่เดียวช่วย
ไปละถูกแล้ว
ดีครับ
สวัสดีครับพี่ไก่
สวัสดีค่ะน้องไก่
ไกลเกมเกมมันเกมมันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะเนาะ
โดนให้สิ่งโดนจับแทงอ่ะ
เขามากระเขามากระทืบเครื่องฉัน
<laughs>
เกมมันไม่ยุติธรรมอ่ะโอ้โดดตู้ไปแล้วอ่ะ
มีฮิวตัวเองปะเนี่ย
มีครับมีมีมี
ฉีกขึ้นไปบ้านใหญ่ก่อน
อย่าทำอุ้ยเฮีย
จะรอให้
ทุกคนจะตายแน่เลย
ร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อยยังอยู่ดีไหม
หลุดทิ้งแล้ว
โอเค
เออเอานึกว่าโดนจับแทงโอ้เสียดายว่ะ
โอ้ยไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับพี่ทักษิณ
มันไม่ตายง่ายๆหรอกเธอ
ดูสิครับว่าตอนนี้จะรอดหรือเปล่า
อ่ามึงเอ้ยเห็ดกูแห้งเนี่ย ไปแล้วจูไม่อยู่แล้วจ้า
มันทิ้งหรือยัง
ไม่ไม่ไม่อยู่กับฉัน
นะคือมันใหญ่
ฉันตาย
ไว้ตายจริงตายจัง
เอาเปิดตู้ไปหนึ่งที เอาเปิดตู้ไปอีกสองทีเอาเปิดตู้อีกแล้วเปิดตู้เร็ว
ฟุกฟุกปั่นเท่าไหร่เปล่าฟุกปั่นเท่าไหร่
ฮะ ไม่ได้ปั่น
พี่ก็ไม่ได้ปั่นนะ
อ๋อ
พี่เดียว
อ่า
ห้องวาโลผมไปไหนแล้ว
เอามาแขวนเสาผมอะ <laughs> ของผมเลย ไปบ้านเล็กแล้วนะพี่
ขอบคุณทุกไลค์ที่เด็กๆด้วยครับ
โอเค
ไม่ตอบผมด้วย
ว่าอะไร
ห้องวาโลผมไปไหนแล้ว
ห้องวาโลก็อยู่ห้องวาโลไงครับ
คนบ้านใหญ่หมดแล้วเหรอ
แอดมินมั่งแอดมินเขาก็แก้ให้มั่งเมื่อเอ้ยเราจะคุยอะไรกันนะเราจะคุยอะไรกับแอดมินนะไอชี้อะ
ใช่เหรอ จ่ายตังค์ไง
บาร์บีคิวนะฟุกมา
ไอจ่ายตังค์มาจ่ายอยู่แล้ว
เอาเหรอ
อะไรนะ
เอาเท่าไหร่ให้เท่าไหร่
อะไรนะพี่
ฮะ
เขาเจอฉันว่ะ
เนี่ยคือมันเสร็จหรือยังจะถามไอชี้ว่าเสร็จหรือยัง
เธอเธอ เธอปั่นอยู่ไหม
ครับ ปั่นอยู่ครับ
มีอะไรแก้ไขปะ
มีอะไรไหม ไม่มีมั้ง
ฟุกเขากลับไปฟุก
เห็นไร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  กลับกลับมาทางเดิมทุกทุกรอบเลย
เพราะมันมีแค่นี้เครื่องอะ
โอเค ว้า
เอา โดด อุ้ยดอกนี้เจ็บนะ เล่นอะไรแรงๆเนี่ยพวกเนี้ย หน้าต่าง
เอาเอาเขามันจำเป็นต้องบูสต์เซิร์ฟไหมพี่ หรือว่าไม่จำเป็น ไม่จำเป็นก็ดีจะได้ไม่ต้องเสียตังค์
ไม้มีไม้มีไม้มีอยู่ซ้ายโอ้ไม่ทันแล้ว
ตายเหรอ
ใช่มีคนกำลังจะตายในไม่ช้าอุ้ยไอ้เหี้ยตายยากโคตรเหี้ย
<laughs> แต่ยังไม่ไปด้วย
ตายยากแบบหน่วง โดดทันเหรอวะไม่ทัน
แล้วฉันต้องไปไหนต่อ
พี่นิกกี้ ผมต้องจากไปแล้วแหละ
ลาก่อนนะ
หาท่อไงเธอเข้าตู้เข้าตู้ฉันว่ามีบาร์บีคิวตู้อยู่บ้านสองชั้นมีนั่นน่ะเอา
เดินชนต้นไม้
ไม่ทันวะ ทันทันทันเข้าก่อน โอ้ไม่ทันเธอทางนี้ไม่ทัน
ทันโรงเรียนมา
ไม่ทันอย่าเถียง มันเดินมาแน่นอน
สวัสดีค่ะ เธอจะปล่อยฉันใช่ไหมฉันรู้อยู่
<laughs> ฝันไปเถอะ
อย่ามาทำเป็นเก่งนะอีปลาทอง <laughs> นี่ หล่อนน่ะ ออกมาสิ หนึ่งหนึ่งปะล่ะอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งด้วยมาดิ
มันมันยืนดูดอยู่หรือเปล่า
นี่แน่
นี่อันนี้ไงล่ะหน้าแหกไปสิไปบ้านใหญ่บ้านใหญ่มีไหมบ้านใหญ่มีไหมไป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 
ไม่แล้วท่ออยู่ไหนก่อน
เกมนี้ไม่ใช่เกมหาท่อเลย
อุ๊ยทำไมมันเดินไวอ่ะ
เกมนี้ไม่ใช่เกมหาท่อนะเอ้าไม้อยู่ขวา
เห็นแล้วว้าย
นี่ นี้ท่อในนี้ท่อในนี้เลย
อีบ้าเอ้ย ฮะ
ท่อไปข้างล่างเลยท่อข้างล่างเลยท่ออยู่ข้างล่างจริง
จริงเหรอ
ได้ยิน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 อยู่ได้ยินอยู่ลงไปลงไปเลี้ยวขวา
นี่ไงนี่ไง ขวา
นี่ไงขวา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 
ขวาอีก
ขวาอีกนี่นี่นี่
นี่
เออ
ล้ม
หนูเก่งไหม
อีโคตรลุ้นเลย
ไอ้ใจเต้นเลย The Chef
อีดอก ศึกแห่งศักดิ์ศรีรอดหนึ่งก็ยังดี
การเล่นไหม
<laughs>